เฮ้ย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  มีตำแหน่งอะไรใกล้ๆปะมีตำแหน่งอะไรใกล้ๆปะเฮ้ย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 ผู้จัดการคนใหม่เว้ยเราเป็นผู้จัดการคนใหม่แล้วว่ะเฮ้ย โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ กันด้วยนะครับ วันนี้นะผมผมก็จะมาเปิดรายการใหม่ในช่องผมกันนะครับผมซึ่งผมขอตั้งชื่อมันว่า TheBossZaZ พาทัวร์ map ใน Roblox นะครับ แล้วใน อี พี แรกนี้นะครับผมก็จะขอเปิดด้วย map นี้กันนะผม Work at a Pizza Place ซึ่งเป็น map ในตำนานในเกม Roblox ก็ว่าได้เลยนะผม เนื่องจาก map นี้นะผม อยู่คู่ควรในเกมนี้มายาวนานถึง สิบห้า ปีเลยครับ นับตั้งแต่ปี สองพันแปด นะผมก็จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็รวมแล้วประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวเกมก็ได้พัฒนาอะไรหลายๆอย่างเข้ากับทันยุคสมัยใหม่นะผมในเกม Roblox นี้นะผม ซึ่งถ้าใครอยากไปดูผมเล่นแล้วนะก็ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมันสักแค่ไหน ซึ่งผมก็ก็เคยเล่นแบบนี้ไปนอกรอบแล้วนะผม ซึ่งผมก็จะมาอัดคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับดูกันเลยครับผม ไป ก็ตามตามหน้าเกมก็ปกติเลยครับผม ซึ่งท่านผู้ชมคุณเห็นอะไรไหมครับ เห็นรถนั่นใช่ไหมครับผม logic เกมมากเลยครับ Very good อ่า
Nice.
แล้วเราก็กด play เลยนะ ตอนนี้ก็แคชเชียร์มีอยู่หนึ่งคน แล้วกุ๊กมึงไปเป็นอะไรกันห้าคนวะเนี่ย แต่ละคนทำหน้าที่กันดีชิบหายเลย Very good โอ้โห ดิวลี่ก็น่าสงสาร ไม่มีสักคนหนึ่งเลย ซัพพลายเออร์ก็ยังทำหน้าที่อยู่ โอเค ส่วน เฮาก็ทำไม่ได้ทำหาเลยก็แค่อยู่บ้านพัก แล้วผมก็จะมาทำส่วนของ อ๋อ เพราะว่าดิวลี่มีคนเป็นละ นี่ เป็นสดๆเลย ดิวลี่ก็ เอ้ยไม่ใช่ไอ pizza box ก็มันมีแค่ถาดเดียวนะ เอ้ยไอ้กุ๊กมันทำหาอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยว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  ทำอะไรเนี่ย ผู้จัดการทำหน้าที่อะไรอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นกุ๊กแล้วกันนะ เราจะมาช่วยเขาทำพิซซ่าให้อย่างไวเลยนะ มา โอเคนะ ซึ่งเราก็ต้องขอ ทำพิซซ่า เอ้ย อะไรวะ uncrash อ๋อ ไม่ได้รับมาจากครั้งก่อน โอเค โอเค อย่างนี้ มา อ่า ไป เอ้ย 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 ทำอะไร โอ้ ผู้จัดการไล่ออกดิ ดูดูพนักงานทำนะ ปะฐานนี้ได้ เหมือนฐานนี้จะลืมอะไรบางอย่าง มันน่าจะใส่ไม่ได้ใช่ไหม ดูดิ อ่ะ not cook อ้าว ไม่ได้คุก อ่ะ ไปคุกหน่อย แล้วทำอะไรเนี่ยโอ้ มาผมมีวิธีอยู่นะ นี่เอาไปอบก่อน เออ เจริญ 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 มาปลาหิมะ มันใช้ฤดูกาลไหมเนี่ย อ่ะ อะไรเนี่ย มาเรามีหน้าชีสที่ต้องเสิร์ฟอีกสอง เพราะฉะนั้นเราก็ส่งสอง ตอนนี้ก็ใส่เปปเปอโรนีอีกหนึ่ง Get away sir มา มาเราทำหน้าที่กันอย่างไว โอ้ รู้สึกว่า ซอสเซจจะมีเยอะมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าไม่ได้ใส่ เอาไปอบอีกรอบนึง โอเค น้ำเลมอนสอง เสิร์ฟไปเลย เราจะแย่งซีนเขาให้หมดเลยนะ โดยที่เขานั้นจะไม่ได้ทำหาอะไรเลย เขาก็จะจัดสบาย อยากอยู่อย่างนี้แหละ แล้วผู้จัดการเขาก็ไม่เคลียร์อะไรด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวละ ไม่ได้ละ แล้วเมื่อวานอะไรข้างข้างวะเนี่ย วิ่เสิร์ฟรัวๆเลย มาเอานี่เอาเป็นแมลงสาบก่อนใช้ไม่ได้ละ ชีส ซอส ตบโบ ตลกเหรอ Do you think it's funny ฮะ เอ้ยเอ้ยผู้จัดการเดียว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 โอเคเดี๋ยวนะ ให้เขาเป็นเออเดี๋ยวนะจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนนะ ดูสิมีเงินอยู่สี่พันเนี่ย ไปทำอย่างไว มาเราก็เตรียมไว้ มาเอาเป็นชีสก่อน แล้วไม่คิดจะทำงานเลยนะ ไม่คิดจะทำงานเลย เอ้ย ฮะอย่าบอกว่าเต็มแล้วอะ บ้าปะเนี่ย เดี๋ยว เอ้ย ตำแหน่งพิซซ่าบ็อกไม่มีสักคนหนึ่งเลยเหรอ เดี๋ยวไปเป็นนี้ก็ได้มาป้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตำแหน่งเป็นพิซซ่าบ็อกบ้าง รู้สึกว่าไม่มีสักคนหนึ่งเลย เอ้ยไปทำส่วนกุ๊กดิ เออ you go back to cook go go back to cook ไปไปไปกลับกลับไปคุกไปกลับไปคุก ฉันทำเอง ผมมันมืออาชีพไปละมา แค่นี้แหละ ไหวไหมล่ะ สวัสดี รู้สึกว่าไม่มีอะไรละ ทีนี้เราก็ต้องรอต่อไป แล้วก็ระบบเกมนี้ก็เผื่อใครที่ไม่รู้นะผมคุณสามารถ ไอโหวตกติผู้จัดการได้ครับผมถ้าเกิดไม่พอใจอะไรก็ประท้วงแล้วผมเอาทำให้ผู้จัดการนี้มันรู้สึกแบบว่า ว่ารู้สึกกดดันว่าเขาโดนอะไรมาแล้วพนักงานนั้นก็จะทำการคอมเพลนเขานะ นี่แล้วผมคือ ระบบที่ดีในการทำให้ผู้จัดการนั้นออกไปไปไปเป็นไปไปเป็นไป ไปเป็นไป เออเจริญ นั่งดิ เออนั่งดิเออแค่นี้เออเงินหมื่นหนึ่งดีเออไว้ใจเขาไว้ใจไว้ใจอยู่ไว้ใจอยู่ ไว้ใจอยู่มา ตำแหน่งอะไรขาดมันเนี่ย อ่ะผู้จัดการก็ติดเล่นเหมือนเดิมเอ้ยไม่ดิแก้แค้นให้เขาว่ะ เออตำแหน่งคุกไม่มีสักคนหนึ่ง ไปไปไป เอ้า แล้วอะไรเยอะแยะวะเนี่ย มาพอไฟไหม้มันก็เราก็ดับไฟได้นะนี่ เราก็เอาถ่านไปทิ้งเออ นี่แค่นี้แหละ แต่รู้สึกว่า มันจะลืมอะไรบางอย่างนะอะ เอ้ย stop dude แกเป็นผู้จัดการนะเนี่ย ผู้จัดการไม่ควรทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่เหรอเป็นผู้จัดการแล้วแล้วพา แล้วพาเนี่ย ดูดิผู้จัดการโคตรพาลอ่ะ อ้าวพาลละพาลละ กูจะเป็นผู้จัดการแล้วพาล
A few moments later.
เฮ้ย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  มีตำแหน่งอะไรใกล้ๆปะมีตำแหน่งอะไรใกล้ๆปะเฮ้ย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 ผู้จัดการคนใหม่เว้ยเราเป็นผู้จัดการคนใหม่แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเราเป็นผู้จัดการคนใหม่แล้วเฮ้ย ดีมากผู้จัดการ คนคนล่าสุดนี้โอ๊ยโอเคเกือบไปอ่าเดี๋ยวช่วยด้วยอีกแรง ผู้จัดการก็ ก็สามารถรับเงินเดือนได้นะ ถ้าไม่เชื่อลองดู อ่า คุณ Nothing ผมจะอนุโลมให้ถ้าเกิดทำงานดีผมใช้โบนัสคุณนะ อ่า คุณเริ่มทำงานไม่ดีแล้ว มาเดี๋ยวผมช่วยอีกแรงนะ อ่า ทางแคชเชียร์เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ทางแคชเชียร์ครับผมเขาให้คุณมิสุมาเป็นพนักงานประจำวันแล้วนะ ซึ่งก็เขาทำงานนั้นได้ดีมากเลย มา ผมเป็นผมในฐานะผู้จัดการ not bad ยังไม่ได้สั่งเลย not bad ละ เอิมเอิมเอิม โอ้โห แล้วดูแสง สว่างจะจ้าเลยอะอะ อะไอ้แค่เอะเอะ เดี๋ยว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  เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เฮ้ย เออ เฮ้ยมึงโปเหรอเอ้ยมึงโปเหรอเออโอเคดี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  ดี ขอบคุณมาก รู้สึกว่าทางแคชเชียร์เขามีพลังวิเศษหนุ่มทำให้การสั่งไอพิซซ่านี้มันดูเร็วขึ้นนะ เอ้ย แกไม่ควรมาทิ้งอะไรแบบนี้นะ ไม่งั้นฉันจะทำโทษแก เป็นผู้จัดการก็ดีเหมือนกันนะนี่ <laughs> มา not order โอเคแผ่นบาง อ่าแล้วรอเปปเปอโรนีเตรียมไว้ นี่อะไรอะไรนะ ฮะ ไม่ได้อุ่นเหรอ อ๋อ มันทับไว้ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันจะมีไอ้คู่ที่มันติดกันอยู่ มา เราฐานะผู้จัดการแล้วก็ช่วยเขาหน่อย เพราะว่าเราเป็นผู้จัดการที่ว่างมากๆเลย เอ้ย ใครโทรมาล่ะ ผู้จัดการเนี่ยคือเราจะสาเราจะสามารถทำอะไรก็ได้นะ กับพนักงานก็ได้ จะให้เงินเดือนไปเป็นโบนัสนั่นแหละ จะสามารถเออเหมือน ว่าเราเป็น หัวคุมนะ หัวคุมของร้านนี้ มาเอาไปอุ่นก่อนดีกว่า แหมพอผู้จัดการได้โอกาสก็ออกเลยนะ หมอมันไปโหมันไปดิวลี่แล้วดิวลี่แล้วเป็นอะไรกันตั้ง สี่คนไหมเนี่ย สองคนก็ดีแล้วมาเป็นอะไรก็สี่คนวะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ เตรียมแล้วเราก็ลวด มา รู้สึกว่ามิสุเขา เหมือนเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนเขาไม่ได้ใช้แรงนะ เหมือนเขาใช้ไอ้พลังจิตทางผู้คน เขาใช้พลังจิตในการ ในการสั่งพิซซ่าให้กับลูกค้าอยู่ เอานี่หนึ่ง เห็นไหมมันจะได้เงินเดือน เป็นเพย์เช็คอะ หรือเงินรายวันนั่นแหละ เอ้ย ทำอะไรดูด มันอุ่นเสร็จแล้ว มา รู้สึกว่าซอสเศษนี่มีเยอะนะ เฮ้ย เฮ้ย เวลานี้ ไปเลย อีกสี่นาที โบนัส คลุ้ม จะสั่ง จะส่ง อะไรได้หมดเลย เฮ้ย เร็วแปลกๆ เร็วแปลกๆ ไม่เลย แล้วไม่มีใครช่วยเป็นด้วยนะ เป็นผู้จัดการที่ต้องทำคนเดียว เออ เจริญ อุ้ย อุ้ย งานงอก งานงอกแล้ว งานงอก อุ้ย ทำงานกันอย่าง The Fat แล้วพิซซ่าบล็อกเกอร์ทำอะไรอยู่เนี่ย พิซซ่าบล็อกเกอร์ ทำหน่อย โอ้ย คนนี้อีกแล้ว มา เดี๋ยวช่วยดึงพิซซ่าให้ ทำงานหน่อย ทำงานหน่อย ปุ๊บ ไม่มีแล้วเนี่ย ต้องการ ต้องการกุ๊กเพิ่มครับ ต้องการกุ๊กเพิ่มครับ I want more cook อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย I want more cook ครับ ไปช่วยด่วนครับ มาช่วยด่วนครับ มาครับ มาช่วยหน่อยครับ ผมเป็นผู้จัดการที่ว่างงานแบบสุดๆอ่ะ จะสามารถช่วยช่วยแผนกอื่นทำได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะ อ่ะ ช่วยช่วยทำช่วยทำหน่อย ช่วยทำหน่อย เฮลเฮลเฮล เฮลเฮล มา อ่ะ เขาช่วยละ เขาเป็นแรงช่วยละ มาเป็นบายหนึ่ง แล้วนี้ก็ เราใส่ซอสเซจไป อุ้ย เยอะมาก เยอะมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ ขอบคุณมากที่ช่วย เอ๊ะ เอาหมดแล้ว หมดแล้ว double time หมดแล้ว ไป โอ้ ไม่คุ้มแล้วว่ะ แต่ว่าแคชเชียร์เขาได้เยอะนะ แคชเชียร์ไม่ก็ deliverer นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยไม่ละ อ่า มา ไปทำดีมาก เดี๋ยวให้โบนัสเขาเลย มา ให้โบนัสเขาเลย เวลาอุ่นก็ปกติเลย ไม่ double ละ ไม่งั้นมันจะยุ่งยากกว่านี้ เฮ้ย ทำงานหนักกันมากเลย มาเราต้องหาผู้จัดการคนใหม่นะ โอ้โห ผู้จัดการคนนี้เขาว่างงานแบบสุดๆอ่ะ จนพนักงานคนอื่น เขาแบบกันตั้งใจกันจริงๆอ่ะ บางคนมัน มันไปหนีอยู่บ้านกัน บางคนก็ไป deliver แล้วก็ไม่ทำหาอะไรเลย ไม่ทำเชี่ยอะไรเลยเนี่ย บูท back to work ไป เอาไหม เนี่ย เดี๋ยวเราไปเป็น deliver ก่อนแย่ง ผู้จัดการเขาไม่มีรถดีๆให้นะ นี่ มีแต่รถกดส่งพิซซ่าโง่ เดี๋ยวเราไปบ้าน เอ หนึ่ง อ่ะ เอ หนึ่ง นี่ มาเราเป็นผู้จัดการแล้วก็มาส่งพิซซ่านะ <laughs> โอ้โห บ้านสีชมพูหวานแจ๋ว บ้านบาร์บี้ไหมเนี่ย บ้านบาร์บี้เหรอ ผู้หญิงนี้ก็ใช่เลย เอออาหารอยู่นี่อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ ตีสอง ตีสองเอ้ย ไป บี ห้า ก่อน ไป บี ห้า ก่อน โอเค เอ้ยเอ้ย เร็ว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  เฮ้ยไม่มีหน้าอืม อุ้ย ชายชายไรหน้ามาแล้วเราก็ ขอออกจากตำแหน่งผู้จัดการณบัดนี้ ซึ่ง มันออกยังไง เราก็ต้องไปหา พนักงานคนหนึ่งก่อนอ่าตอนนี้เขาทำนี่อยู่เขาทำ supply อยู่ ตอนนี้ทำงานเป็นไงบ้าง อันนั้นแหละไปส่งของก่อนนะ นะมีคันหนึ่งมาโอเค อันนั้นไปได้เลย โอเค ยากมาก กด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 มา เราเอาต้องเอาถาดแล้วก็ น้ำเลมอนมา เพราะว่าไม่เหลือละ โอเค โอเค ไปได้ละโอเค เต็ม เต็มละ อ่าแล้วเขาเอารถทิ้งไว้นี่อีก โอ้เจริญ อ่ะเดี๋ยวรถละ เฮ้ เหมือนเซิร์ฟนี้จะแปลกๆนะ ไม่มีทะเล อุ้ย อุ้ย
My God.
อุ้ย เซิร์ฟนี้ไม่มีทะเล ไม่มีแม้แต่น้ำเลย อุ้ย อุ้ย เหลือจะเชื่อ ไม่นะ น้ำโดนดูดไปแล้วว่ะ <laughs> มา อันนี้งานสุดท้ายละ เอาโบนัสยังให้ไม่ได้ นั้นฉันจะขอแต่งตั้งให้แกเป็นผู้จัดการเลยนะ ฉันขอออกจากผู้จัดการนะตอนนี้เลย โอเค แล้วเราก็กลับบ้าน เพราะว่าคลิปมันอัดนานไง เดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านกันนะผม มา อันนี้คือบ้านของผมนะ ผมได้เป็น on break แล้ว ก็บ้านไม่มีอะไรมากนะผม เราก็ตกแต่งอะไรไม่ค่อยเยอะ คือเราไม่เน้นสวยนะ เราเน้นเอาของที่เท่าที่เรามีนะ <laughs> อาบน้ำเลย เฮ้ย ยกดำยกได้ปะยกได้ปะไม่ได้วะ <laughs> นอนหลับได้ด้วย มา อันนี้จะเป็นดีเจนะผม ซึ่งเพลงหายไปแล้วนะ ไม่รู้ยังเปิดได้เปล่านะ Raining Taco
It's raining tacos.
พอครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลิขสิทธิ์ โอเคนะ คลิปนี้ก็อ่านมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอตัวลาก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับ อี พี แรกนี้ครับผม ก็สำหรับ อี พี สองนะผม ก็ทุกคนสามารถ request map อะไรก็ได้นะผม เพื่อไม่ให้ผมเล่นนะผม แล้วผมก็จะไปเล่นตามที่คุณดูขอนะ ผมก็สามารถขอ map มาให้ผมนั้นเล่นได้นะผม แล้ววันนี้ก็ขอไปก่อนนะผมก็อ่านนานแล้วล่ะ คือเดี๋ยวก็ต้องไปตัดต่อแล้วก็ลงในวันจันทร์เหมือนเดิมนะผม สวัสดีครับ บาย เจอกันเด้อ โบกมือ